วันนี้จะมีแขก วี ไอ พี มา
อ๋อ
คุณเอวา
ผม คุณขอบคุณครับครับเดี๋ยวผมกินให้หมด
มุกเสี่ยวประเทศไทย
ไม่ชอบตัวเองเลยเปลี่ยนเป็นชอบเธอแทนได้ไหมผมไม่มีแหวนอ่าแต่งงานกับเราไหมเตียงมัน
เฮ้ย ยูไม่ถอดรองเท้า
It sound right, boy.
บิงบิง เลขาแอลยังไม่มาใช่ไหมวันเนี้ย
อ๋อ
ยังไม่หายใช่ไหม
ใช่ค่ะยังป่วยอยู่ค่ะ
หรอ ไอสาขาใหม่ที่จะเปิดอะตรงแถวๆร่มเกล้าอะไรเงี้ยผมว่าให้แอลเป็นคนแบบติดต่อเขาเลยนะ
ให้ประสานแทน
ประสานแทนแล้วก็เพราะเขา work from home ได้เนาะ
ค่ะ
จะได้อธิบายให้ซิมเขาฟังด้วยตอนหลังอะว่าเอออะไรยังไงนะสูตรสวยนะวันเนี้ย ซ้ำเขาบอก
ไม่หนูซื้อก่อน
เอาซื้อก่อนใช่ป่ะ
ใช่ก่อนที่เขาจะตัดอีกคุณเบียร์
อ๋อหรือ แสดงว่าซิมเขาเห็นบิงเขาจะทำตามเปล่าเนี่ย
เพียงแค่หนูยังไม่ได้เอามาใส่ให้วันที่เจอเขาเองใช่
อ๋อ โอเค แล้วนี่มายังเนี่ยวันเนี้ยไม่มาเนอะ
มาแล้วนะคะน่าใช่ค่ะ
เอาเจอแล้วเหรอ อยู่ไหนข้างล่างเหรอ
เห็นว่าพนักงานเขาบอกว่าแจ้งมาแล้วว่ามาแล้ว
อ๋อ คราวที่แล้วก็เหมือนไปรับเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนอะน้องเน็ตอะ
ค่ะ
ก็เหมือนเขาเห็นตัวเองอะที่ที่แบบมีความแสบมาก่อนอะนะ
ค่ะ
ผมว่าเขาคงคิดได้หลายอย่างว่าเออแบบเขาควรจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะแล้วก็เหมือนกับว่าตอนสมัยก่อนที่ทำไว้แบบเนี้ยมันดูไม่ดีอะผมว่าเขาคิดได้หลายอย่างนะ
เห็นตัวเองว่ะ
อืม เหมือนมันเห็นตัวเองอะ
ค่ะ
มีอะไรต้องฝึกอีก เพราะเดี๋ยวต้องรีบๆฝึกเหมือนกันนะเพราะไม่ใช่อะไรนะอยากจะแบบ เซ็นสัญญาแล้วอะถ้าได้อะบิงว่าได้ยังอะหรือยังไม่ได้
ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะค่ะ อีกนิดแหละคุณเบียร์
คือผมผมมีความรู้สึกว่าอะไรป่ะเขาอยู่กับรุ่นน้องคนอื่นนะเขาโอเคแต่มันอยู่ต่อหน้าผมอะมันพยายามจะกวนผมเว้ย มันจะมีฟอร์มว่าแบบยังไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ซึ่งจริงๆแล้วมันดีแล้วอะไม่รู้ไม่รู้คิดอย่างนั้นป่ะนะแต่ว่า
มัน
มีมีใครด่าเขาแรงๆว่าตอนนี้หรือไม่ค่อยมีแล้วดีขึ้นแล้วใช่ไหมทุกคนเลยให้ความร่วมมือใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เตรียมประชุมให้ผมด้วย
ได้ค่ะ
ฝากอ้อฝากดูเรื่องพนักงานยอดเยี่ยมด้วยนะ ปีนี้มันยังไงบ้างก็รู้สึกเรา
ได้ค่ะทำใบประกาศอยู่ค่ะ
แล้วก็ขอเป็นอยากให้ดูพวก outing อ่ะก็ตั้งแต่มีโควิดแล้วก็ไม่ได้ไป outing เลยใช่ไหม
ค่ะ
ไปดูแถวพัทยาหรือว่าแบบชะอำดีกว่า
ได้ค่ะ
พาคุณติมเขาไปด้วย
จริงเหรอคะ อันนี้คือรางวัลอีกแล้วเหรอคุณเบียร์ให้รางวัลเขาเยอะจัง
คือเหมือนเขาคิดได้ทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยผมผมว่าก็ก็โอเคอะ
ค่ะ
ลองหานะ
ได้ค่ะ
เอาติดทะเลแล้วกัน
ค่ะ
ก็เอาไปทั้งออฟฟิศเลยไปหมดเลยน้องๆให้รางวัลเด็กๆเด้อ
ได้ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะประชุมแล้วบอกผมนะ
ได้ค่ะ
Breathe in 숨을 내쉬고 두 려움에 맞설 때 내게 들려온 한마디 조금 더 힘을 내라고 안개 속에 가려져 한 줄기 빛도 없이 고민하고 또 고민했었어. 오늘의 나를 위해서 남과 다른 시선에 또다시 뒤처지는 그런 날들에 반대로 나를 일으켜 달려나가. 지금부터 시작해봐. 앞을 달려 Running.
ออฟฟิศแจ่มใสทุกเช้า We are in the office babe เฮ้ย
ทำไม
พี่
ทำไมทำไม
ทำไมพี่แต่งตัวเหมือนผมอะ
พี่มาก่อนพี่ใส่ก่อน
อันนี้คืออะไรแกล้งผมปะเนี่ย
อะไร แกล้งทำไม
เอ้าพี่บอกว่าทำไมซิมชอบแต่งตัวสีม่วงทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
แกล้งทำไมว่าวันนี้พี่ใส่แบบนี้อ่ะพี่มาก่อนถึงก่อน
ไม่พี่ตามผมไม่มันมันเป็นมันเป็น
ตื่นก่อนด้วย
character ผมแล้วพี่มาแย่งตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แย่ง
โอ้พี่ใส่ม่วงเหมือนผมเลยโอ้เราเสื้อข้างในยังเหมือนเลยอะพี่นี่ปกยังเหมือนเลยอะ
ทำไมอ่ะ ไม่เหมือน
นี่ดูดิปกแหลมเนี่ยเห็นไหมเหมือนกัน
ไม่เหมือน
พี่เบียร์
ไม่เหมือน
พี่เบียร์
อะไร
เบียร์พี่วิงแต่งตัวเหมือนผมอะ
ไม่ต้องมายุ่งกับคุณเบียร์เลยยุ่ง
อะไรเงียบหน่อย
พี่วิงแต่งตัวเหมือนผมอะพี่
อะไรกับคุณเบียร์ทำไม
ตอนนั้นพี่บอกว่าไอ้ทำไมผมใส่ชุดม่วงอะไรอย่างเนี้ยดูดิพี่เลขาพี่ยังใส่ม่วงเลย
สูตรเขามีตั้งนานแล้ว ผู้หญิงใส่แล้วเป็นไรผู้หญิงเขาใส่แล้วสวย
เอ้าเกี่ยวอะไรผู้หญิงผู้ชาย
มึงผู้ชายผู้หญิง
พี่มีตั้งนานแล้ว
เป็น บีที เอส เหรอ
พี่มีใช่ไหมไม่มีเปล่ามีเปล่าลิงข้างในอ่ะ
พี่มีก่อน
ไม่มีใครบ้ามึงหรอก
มีเปล่านี้ดูดู
ทำไม
สเปซซู
ไม่อยาก
เดี๋ยว
ยูโน
ได้
มึงคิดคิด
เออ
ไม่อยากได้
ว่าเป็น บี ทีเอส เหรอ
ก็เป็นได้อยู่นะ
แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ บี ทู เอส
ไหนมายืนข้างกันดิ
อ่ะเข้ามา
S B T S.
บี ทู เอส อ่านหนังสือ
บี ที เอส ไม่ใช่ บี ทู เอส
No V V อะไรอ่ะ freaking love freaking love เฮ้ยเอาจริงว่าเขาเขาใส่ตามผมอะพี่
อะไร ใครใส่ตามมึง
พี่บิงไง
ใส่มาสาม
ผมใส่มาผมใส่มาทั้งซีซั่นแล้วเนี่ย
ใส่มาสามสี่ปีแล้วเลยค่ะบิงอ่ะก็บอกแล้วกูก็มีสีนี้แต่เขาแต่งให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเข้าใจเปล่า
พี่ต้องแต่งมาด้วยถ้างั้นน่ะ
ก็มึงแต่งให้กูเลยไม่แต่งแล้วไง
พี่แต่งด้วยดิ
ไม่เอา
เอ้า
ใส่ให้มันเรียบร้อยแล้วสีให้มันเออคุมโทนหน่อยนี่เห็นไหม
แต่แต่ผมว่าสีนี้สวยกว่านะอันนี้มันเข้มกว่า
แล้วกูอ่ะสีสดๆเงี้ยพี่เป็นซี
ใช่ไหมไอ้นะ
อี โอใส่ได้คนเดียว
สีสดๆอย่างนี้เหรอ
เป็นพี่เป็น ซี อี โอ ใส่ได้คนเดียวคุณนี่ไม่ใช่
เอ้าผมก็
อะไร
ผมก็วัยรุ่น ซีโอ
แล้วมึงเสียงดังเขาทำงานอยู่เห็นไหมเนี่ยเออ
ผม พี่ครับผมเสียงดังไหมครับ
ดัง
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับผมจะทำงานแล้วพี่นะพี่นั่นแหละเสียงเบาๆผมจะทำงานพี่ด้วยนะพี่บิงผมจะทำงานเฮ้ยเสียงดังมากเลยเนี่ย
เอาทำงานทำงานทำงานไป
เฮ้ย เฮ้ยเซฟานทำงาน
นั่งค่ะยืนทำไร นั่ง เก้าอี้อยู่ไหน อ่ะนี่ อะไรเนี่ย
มือลื่น
เก็บเองสิทำไมต้องให้คนอื่นเก็บ
เออสเตฟานทำไมต้องมันต้องเก็บให้กูก็เก็บเองดิ
แล้วถังขยะอยู่ไหน กินเลอะเทอะ
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ผมตั้งใจทำงานมากพี่เห็นป่ะ
มิงต้องกินเนี่ย
ผมนั่งมาหนึ่งนาทีกว่าแล้วนะตอนเนี้ย
ยังไม่เห็นงานสักชิ้นเลย
งานดิ
ไหน
แล้วมึงกินอะไรเลอะเทอะมึงเนี่ยสกปรกมากเลย
ทำงาน ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมใกล้เสร็จแล้วพี่
มึงอายุเท่าไหร่แล้วมึงกินเลอะเทอะเงี้ย
อันไหนพี่
เนี่ย ใส่ทรงใส่สูทแล้วก็กินเลอะเทอะได้ไงเนี่ย
เออทำไมไม่เก็บขยะเนี่ย
เฮ้ยสเตฟาน
เออ
พ่อบ้านแล้วมันไม่สอนวะ เออสอนเจ้านายให้มันกินให้มันเรียบร้อยหน่อยบิ้งดูมันกินเนี่ยมันเลอะเทอะหมดเลยนะแล้วเสียงดังเข้ามาแล้วเสียงดังแต่แรกเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ได้เสียงผมตั้งใจทำงานมากเนี่ย
แล้วโครงการไปถึงไหนละที่จะทำธุรกิจกันเนี่ย
โครงการเหรอ
อะไร
ความลับ
ไม่ใช่สเปซซูบอกก่อนนะ
Special
ลืมเรื่องสเปซซูไปแล้ว เก็บ เก็บ
เนอะ อะไรเก็บไม่ได้กินแล้ว ปิดไปเลยนะเออทำงานที่เรามาทำงานไม่ได้มากินเนี่ย เออต้องเบาๆด้วยอยู่เสียงดังมากเลยเข้าใจไหมฮะเสียงดังเหลือเกินเนี่ย เบาๆดิ
รีบๆไปตรวจงานได้แล้วซิม ห้องพักกระหลายห้องไปตรวจห้องซะแขกจะเข้ากรุ๊ปใหญ่อ่ะ
งาน โอ้ พี่ผมเพิ่งมาได้นั่งเองอ่ะ
ลูกค้ารอได้ไหม
เนี่ยผมแบบเครียดมากตอนเนี้ย
รีบรีบรีบไปตรวจงานไปไปเอาการ์ดที่ล็อบบี้รีบไปตรวจงานไป
พี่บิงเขาตามผมอะพี่เขาพยายามจะแย่ง
ไปดูห้องให้เรียบร้อย
character ผมอะ
มึงจะไปไม่ไปเร็ว
ไม่ได้อยากได้เลย
เขาอยากได้ character ผมอะพี่
เราไปได้แล้วเนี่ยเขาทำงานอยู่พี่ทำงานอยู่เห็นไหมไปได้แล้วเออ
อุ้ย ไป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  go let's go.
กินเละเทะอะฮะเนี่ยกินแล้วไม่เก็บในนี่นี่แล้วเขาหยิบนี่เขาขอป่ะเนี่ย ขอป่ะขอก่อนนะ ขยบของอย่าเละเทะหมดเลยเออนี่อะไรมันใช่ป่ะ
นี่เองอยู่นี่อยู่นะ โอ๊ย
อันนี้คือมันตั้งใจจะกวนหรือว่ามันเป็นงี้วะเนี่ยบางทีก็งงกันนะมันเป็นหรือมันไม่เป็นวะเนี่ย
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็
แต่กินข้าวกับผู้หญิงดีขึ้นละ
จะให้ดีทุกอย่างเลยเหรอคะ
มันก็ต้องดีทุกอย่างทุกอย่างป่ะจะเป็นผู้บริหารนะเหมือนมันพยายามจะกวนตีนผมเว้ย
ไม่คุณเบียร์ไม่ต้องเจอค่ะเขาจะได้เป็นคนดี
แล้ว
ไม่ต้องเจอคุณเบียร์
ไม่เจอได้ยังไงไม่เจอทำงานด้วยกันได้ไงแล้วไอ้พ่อบ้านสเตฟานเลยนะต้องจับทำโทษให้หมดเลย
เนี่ยถังขยะก็อยู่แค่นี้แต่ไม่ทิ้ง
เฮ้ยบิงนึกออกละ
อะไรคะ
จำได้ไหมมันมีพนักงานผมได้ยินไว้ว่าตอนประชุมบอร์ดว่ามีพนักงานคนหนึ่งที่แบบอยู่แผนกแม่บ้านแบบไม่แน่ใจอะที่แบบได้รางวัลตลอดอะ
ที่ได้รางวัลแม่บ้านดีเด่นนะคะ
เออไม่ใช่นะแม่บ้านดีเด่นที่ได้พนักงานดีเด่นของโรงแรมอะ
ค่ะ
สี่ห้าครั้งซ้อนคือจนแบบผู้บริหารต้องถามว่าคือคนไหนอะคนเนี้ย วันนี้ day off หรือมาเช็คหน่อย
ได้ค่ะ
เออเช็คดูว่ามาป่ะ
ค่ะ
ถ้ามานะจับซิมไปฝึกเลยเอาหน่ะเห็นได้ข่าวว่าคนนี้โหดด้วย
ดีค่ะ
ลูกค้าชมเยอะมากด้วย
ดีค่ะเอาโหดๆไปเลยค่ะ
삶이 나를 누르고 점점 버거워질 때 내게 건네온 그 손길 한 번 더 일어나라.
มานะคะ ชื่อเบสค่ะ
เบส
ใช่ค่ะ
เออใช่ใช่ใช่คนนี้แหละ
ใช่ค่ะวันนี้มา
แล้วเขายุ่งอยู่ไหมเนี่ย
น่าจะยุ่งยุ่งอยู่ด้วยเพราะว่า
เหรอ
ตอนนี้ห้องลูกค้าเยอะค่ะ
เอ๊ะถ้าขอเข้ามาสัก สักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ไหม
จริงๆก็ให้ทำในห้องที่มันต้องทำอยู่แล้วไหมคะจะได้รู้ว่าแบบจริงๆการทำงานของแม่บ้านเนี่ยเขาทำกันยังไง
อืม ก็ก็ไปฝึกจริงๆ
ใช่
แต่ต้องมีคนประกบให้เบสเขาประกบ
ใช่ค่ะ
อืม ผมต้องเรียกเขามาบีบก่อนมั้งเนี่ยแล้วก็ชุดแต่ชุดนี้ทำงานไม่ได้นะซิมอะ
ได้ค่ะ
สองคนแล้วกัน ให้สเตฟาร์มด้วย
ให้เปลี่ยนชุดแม่บ้านเลยนะคะเดี๋ยวหนูเตรียมไว้ให้
ใช่เดี๋ยวไปตามน้องเบสมาก่อนกันไป
ค่ะ เดี๋ยวคุณเบียร์ประชุมอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูให้เขามารอ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เอสไอเนี่ยมันจะมีรางวัลพนักงานดีเด่นที่ใบประกาศที่ต้องแจกทุกเดือนอะ
ค่ะ
รู้สึกของเดือนที่แล้วของเบสเขาก็ได้ แต่ยังไม่มีใครแจกปกติจะให้ใครแจก จี เอ็ม แจกใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะถ้าผมแจกเองผิดกฎไหม
ไม่ค่ะ
ก็ต้องได้เนาะ
พนักงานน่าจะภูมิใจว่าได้รับจากคุณเบียร์
เออ ก็บอกเดี๋ยว ซี อี โอ ขอแจกเองกัน
ได้ค่ะ
นะก็บอกขอเวลาสักสองชั่วโมงอะไรเงี้ยให้เขาเคลียร์งานให้คนอื่นดูดูชิปเขาก่อนนะ
ได้ค่ะ
ไปรีบไป
ค่ะ
남과 다른 시선에 또다시 뒤처지는 그런 날들에 반대로 나를 일으켜 달려나가. 지금부터 시작해봐. 앞을 달려 Running running 세상에 소리쳐. 막다른 길이 나타나도 난 괜찮아. 지금부터 시작해봐. 앞을 달려 Running running 너와 함께라면 모든 말 속 있어. 끝없이 달려봐 거친 세상 속.
อ้าว นี่เหรอ เบสใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เห็นได้รางวัลกันแบบทุกเดือนเลยห้ากี่เดือนติดห้าเดือนติด
ใช่ค่ะ
แล้วงานยุ่งไหมช่วงนี้
ก็นิดนึงค่ะ
เออแขกเยอะแล้วเนาะเหนื่อยเนาะช่วงนี้เออขอบคุณมากขอบคุณมากนี่ผมเลยมามอบรางวัลให้เลยนะ มามาเอารางวัลมา
อ๋อเหรอคะ
ก็ปกติผมจะไม่มอบให้ใครเลย
โอ
เพราะว่าจะให้ผู้จัดการเป็นคนมอบแต่นี้ครั้งนี้คือ
้ มาเองเลยเหรอคะ
ใช่อยากจะมอบให้ต้องขอโทษด้วยที่ไม่เห็นแบบเราทำงานแต่ว่าเห็นเขาเล่าให้ฟังอย่างเลขาผมก็บอกว่าเนี่ยเออแบบเนี่ยมีคนชื่อเบสเนี่ยทำงานดีแล้วก็เหมือนมีลูกน้องหลายคนแล้วทั้งทั้งที่อายุยังไม่เยอะนะก็อยากให้รักษาสุขภาพด้วยนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าต่ออ่ะมอบฝากถ่ายรูปหน่อยมา
ใช่ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
คือผมมีเรื่องให้ช่วยผมมีเรื่องปวดหัวอยู่อย่างนะน่าจะเคยเห็นคุณซิมเนาะ
เคยเห็นบ้างค่ะ
จริงๆคุณซิมก็จะเป็นเหมือนผมพยายามฝึกให้เป็นหุ้นส่วน
อืม
แต่ต้องบอกก่อนนะยังไม่ใช่หุ้นส่วนนะ อยากจะฝึกให้เป็นหุ้นส่วนคืออยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่อยากให้เขาแบบลงเห็นถึงการทำงานของลูกน้องทุกระดับ
ค่ะ
ตั้งแต่แบบข้างล่างยันข้างบนการบริหารอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาก็ดีขึ้นมาแล้วแล้วก็มีอ๋อเขามีแบบต้องไปกินข้าวกับผู้หญิงแล้วก็กินมุมมามใครสอนนะ
อืม
คุณเซอร์จิโอเออก็ให้รุ่นพี่จากจากเมืองนอกเนี่ยมาสอนเขาก็แบบมีตบมีตีกันด้วยนะ
มึงหล่อมากนะใช่ไหมกูเหลืออดกับมึงมากแล้วนะ
อ่าไม่ไม่ไม่พี่
เดี๋ยวลุกมานี่หน่อย
ไม่ไม่เอ้ยไม่
มาเป็นบทเรียนสุดท้ายบทเรียนสุดท้ายของวันนี้ แล้วก็ในชีวิตของมึงมาเลย
ไม่ตบไม่ตีไม่ได้ดีอ่ะ
อืม
ก็ดีขึ้นก็ทานข้าวกับสาวๆดีขึ้นอะไรเงี้ยก็คือมีมารยาทขึ้นนะล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาก็มีนักเรียนแลกเปลี่ยนมามาฝึกงาน
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาไปดูแลปรากฏว่านักนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ดันเกเร เขาก็เห็นภาพของเขาในสมัยก่อนว่าเขาเกเร
อืม
เขาก็เหมือนจะดีขึ้นละแต่ล่าสุดเมื่อกี้นั่งทำงานที่ห้องห้องผมนะห้องประชุมอะแล้วกินมุมมามากคือกินแล้วแบบ
อืม
ทิ้งพื้นทิ้งอะไรอย่างเงี้ยผมก็นึกไม่ออกว่าใครจะมาแบบสอนเขาบิงเขาก็แนะนำบอกว่าเออทำไมไม่ให้แบบคนทำงานที่นี่มาสอนเขาเลยจริงๆ ให้ไปฝึกจริงๆที่ห้องพักเราซึ่งห้องพักห้องพักเรานี่แขกเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะทำก็ไม่ค่อยทันอยู่แล้วก็เลยว่าจะให้แรงเพิ่มอีกสองคน
อ
เออ
ไปช่วยในการทำงาน
ืม
เขาจะมีสองคนนะเขาจะมีคือคุณซิมคนนะแล้วก็จะมีผู้ช่วยคนหนึ่งชื่อสเตฟานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็จัดเต็มได้เลยหนักๆคือพวกนี้ไม่เคยลำบาก
อ๋อ คือให้เบสช่วย train ให้ใช่ไหมคะ
เทเลยเอาแบบของจริงเลยเหมือนเวลาลูกน้องเข้ามาทำงานอ่ะเฮ้ยผมผมได้ข่าวว่าตอนเบสทำงานนี่คือแบบเห็นจริงจังมาก
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ดุมากถ้าเกิดไม่ดีไม่ขยันเกเรคือไม่ให้ผ่านถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอาแบบนั้นเลยไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องคิดว่าแบบเขาเป็นเป็นหุ้นส่วนผมไม่ใช่นะ
ได้ ได้ค่ะ
เขาแค่กำลังจะได้เป็นหรือไม่เป็นเนี่ยผมต้องตัดสินสักสองสามชั่วโมงลองเขาลองช่วยงานดูแล้วแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปดูกันว่าเป็นยังไงนะเฮ้ยไปเรียกมาเลยป่ะ
ได้
ได้ค่ะ
นะ รอแป๊บนึงเดี๋ยวเขามา
ได้เลยค่ะ
ได้เข้ามา
ไปค่ะคุณเบียร์รออยู่
อะไรเนี่ยพี่บิงเมื่อกี้ให้ลงไปเช็คห้องแล้วอะไรกลับมาอีกแล้ว
ก็คุณเบียร์ คุณเบียร์เรียกก็ตามมาค่ะ
เออเมื่อกี้ให้ผมไปเช็คห้องใช่ไหมก็เช็คห้องมาแล้วให้กลับมาอีกแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่จะโวยวายอะไรเอาเข้ามาปิดประตูด้วยสเตฟาน
เอ้า พี่ทำอะไรกับแม่บ้านนะพี่
คือ อะไร
แม่บ้านเนาะ
อ่ะนั่ง
เออ อากาศร้อนนะพี่ช่วงเนี้ยแล้วพี่ให้ผมขึ้นมาแล้วไหมเมื่อกี้ให้ไปตรวจห้องนะห้องก็โอเคนะเออแซ่ เออ
เฮ้ย เก็บ อะไร
แม่บ้านพี่
ใช่หน้าที่เขาไหม
ฮะเอ้า
ทำก็เช็ดมึงเก็บเก็บ
เอ้า
เก็บ
พี่แม่บ้านครับเก็บทิชชู่
เก็บมึงเก็บ
เอาแล้วพี่แม่บ้านเขาเข้ามาทำไมเขาไม่ได้มาทำความสะอาดหรอ
ฟังนั่งก่อนนั่งคือวันนี้นะฟังดีนะนี่คือเบส เขาเขาเบสเหมือนชื่อเขาเลย
เบส
เขา the best คือตอนนี้เห็นไหมในมือเขาเห็นไหมโทษนะเบสมามากระดาษมาอ่าน
มือกระดาษทำไม อะไรเนี่ย ลักซ์วานีคัมสวิง
ไม่ใช่อ่านนี่
เกียรติบัตรแสดงความขอบคุณโรงแรมบุยุกสกายสำหรับรางวัลแม่บ้านดีเด่นโอ้ อันนี้แม่บ้านแม่บ้านดีเด่นเหรอพี่
ใช่ไง
ทำอะไรเป็นบ้างอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ดีเด่นนี่ดีเด่นยังไง
เขาห้าสมัย
ห้าสมัย
ห้าสมัยแปลว่าได้ซ้ำๆกันปกติเนี่ย
เออ
คือพนักงานจะได้แบบอันนี้เดือนมกราได้คนนี้
เออ
กุมภาคนนี้แต่ว่าเขาตั้งแต่ล่าสุดที่เขาเนี่ยย้ายมาทำที่เนี่ย
เออ
เขาได้ทุกเดือนห้าเดือนติด
ดูจากทรงแล้วไม่น่าทำความสะอาดเป็นเลยอ่ะ
ก็เพราะอะไรก็เพราะมึงสกปรกนั่นแหละ
โล
เออ ทำอะไรไม่ระวังเลย
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้สกปรกเนาจริงปะ
มึงจะเป็นหุ้นส่วนไหม
เมื่อกี้ผมออกไปผมก็เก็บ
ตอบมึงจะเป็นหุ้นส่วนไหม
อยากเป็นดิพี่
เออ
เก็บอะไรยังคาไว้อยู่เลย
แค่ระเบียบยังไม่ได้เลย
อะไรผมใส่ถุงแล้วผมก็ทิ้งไว้ตรงนั้น
ทิ้งไว้ตรงนั้นแต่ไม่ได้ลงถังขยะไงมันต้องลงถังขยะใช่ไหม
ตรงไหน
ใช่
เออแล้วทำไมไม่ทำ
แล้วล่าสุดอะที่ไปนอนเนี่ยที่ไปนอนมิดทาวน์อะห้องเละคืออายเขามาก มึงช่วยเก็บหน่อยพนักงานเขาก็เห็นว่ามึงทำเละแค่ไหนคือแขกแต่ละคนเนี่ยพักเนี่ยไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ค่ะ
บางคนสกปรกบางคนสะอาดถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยผู้บริหารเนี่ยมันก็ควรจะสะอาดไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ผมสะอาดอยู่แล้ว
ผู้ผู้บริหารนี่สำคัญมาก
มึงมึงมึงเนี่ยสะอาดมึงเนี่ยสะอาด
ผมอาบน้ำผมผมซักทุกครั้งที่มาที่นี่
จริงๆบางทีมันก็ไม่ซัก
ไม่เอาเอาจริงว่าเอาอย่างนี้พี่พี่เรียกผมมาทำไมเนี่ยเออ
เอางี้เอางี้เอางี้เอาอย่างงี้ ไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดอะไร
ทำงาน
ทำงานก็นี่ไงชุดทำงาน
ชุดแบบเขาทำงานเป็นแม่บ้านวันเนี้ย
บ้าให้ผมใส่ชุดแม่บ้านเหรอพี่
ใช่
ไม่เอา
เขาอยากจะให้เปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ย
พี่บิงไม่เอา
ไม่ต้องมาใส่เหมือนพี่วันนี้ไป
พี่บิงพี่พี่บิงชอบใช่ไหมพี่บิงพอใส่แล้วชอบก็เลยไม่อยากให้ใส่ซ้ำเพราะมันน่าอายเพราะว่าคนในประโยคชอบทัก
ไม่ชอบ ไม่ เอาไปเลยถือ
เอามึงมึงไปเปลี่ยน
ว่าแบบว่าใส่เหมือนหุ้นส่วน
พาไปเลย
มึงไปเปลี่ยนชุดมึงไปเปลี่ยน
เกาหลีเลยนี่
พาไปเลยทั้งคู่
ชุดไป ไปเปลี่ยนชุด
เนี่ยเห็นไหมพอใส่แล้วชอบพอใส่แล้วชอบก่อน
เลยเปลี่ยน ไปเปลี่ยนแล้วกลับมา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนชุดก่อนนะ
หน้านี้แอนตี้พอใส่ก็ชอบเนี่ยเห็นไหมพี่
โน
อะไร
เนี่ยเขาเริ่มทุบผมแล้วเนี่ย
เอออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวได้ไปแล้วไปเปลี่ยนแล้ว
ไป ไปค่ะเปลี่ยนทั้งคู่เลยใส่ชุดนี้แหละ แล้วกลับมา
ไอ้เซฟานต้องใส่ด้วยเหรอ
ใช่สิ
ใช่
ที่เขา elite เลยนะเงินเดือนสามแสนพี่ใช่เขาใส่จริงเหรอเนี่ย
ใส่สิอ้าวไหนบอกจะฝึกงานไงไหนบอกจะทำเป็นทุกหน้าที่ไง
ใช่
โอ้ยเด็กไอ้น้อยตัวนี้มันฝึกผมมาเนี่ย
ก่อนว่าเขาอะ
ทำให้ได้อย่างเขานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อย่ามาว่าลูกน้องกูนะ
ก็ไม่ได้ว่าก็ก็ก็เด็ก
นี่หัวกะทินะไปเปลี่ยนชุด
หัวกะทิเหรอ
เออ
อะไรหัวเหม็นกะทิเหรอ
โอ้ยไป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 ทั้งคู่เลยแล้วรีบกลับเข้ามาเร็ว
ไม่นะอ่ะพี่ เอา
ดีแล้วจะไปฝึกแต่เมื่อกี้ผมเห็น ชุดผู้ชายคนชุดผู้หญิงคนเออช่างแม่งเหอะให้มันใส่ชุด ขอโทษทีนะเสียเวลาหน่อยนะเออ
ไม่เป็นไรค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมก็จะอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ว่าไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรนะ
อืม
เออฝากเบสดูแลเขาด้วยเพราะว่าผมว่าเราน่าจะเป็นคนที่ความอดทนสูงมากนะ
ได้ค่ะ
สักสักสามชั่วโมงผมว่ากำลังดีแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปเดี๋ยวดูว่าเป็นไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดก่อน
ค่ะ
ชุดผู้หญิงชุดหนึ่ง
ต้องไปตามไหมคะเนี่ย
ต้องอ่ะเดินไปเฮ้ยมึงหนีปะวะ
หนูไปดูแล้วกันค่ะ
เออไปล่ามมาดิหนีปะวะ
พี่ฟานมันชุดเชี่ยอะไรเนี่ย
เสร็จยังเนี่ย
เชี่ยไม่เห็นม่วงเลยเนี่ย
เสร็จหรือยัง
โอ้พี่บิงตามแล้วเนี่ยโอ้โห
ออกมา
พี่ผมอยากใส่ชุดม่วงอ่ะ
มา มานู่นด้วย
สเตฟาน นี่มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงรับไม่ได้ว่ะ
มา โอ๊ย
เชี่ยมึงเป็นตัวอะไรเนี่ย
ไป
ทำไมให้เขาใส่ชุดผู้หญิงอะพี่
ก็มันมีแค่นี้แหละ
เฮ้ยมึงอย่าทำตัวอย่างนี้ดิ โอ้ย
เขาสวยอยู่นะ
รับไม่ได้ว่ะ รับไม่ได้กูจะอ้วกมึงทำอย่าทำอย่างนี้ได้ไหม
ไป
เฮ้ย
เสียงดัง เนี่ย
เอ้า พี่ขำเหรอ
เปล่า
พี่ขำใช่ไหม
ไม่มีขำ
พี่ดูถูกผมเหรอพี่ขำพนักงานเหรอพี่
อะไร ไม่ได้ขำ
พี่ขำใช่ไหมเมื่อกี้สเตฟานอยู่เห็นป่ะเขาขำเมื่อกี้ฮะเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยสเตฟาน ไอ้เหี้ยสเตฟานมึงอยากทำอย่างนั้นได้ไหม
เอ้ยดูดีนะคุณอะ
พี่ผมไม่ชอบ
อะไร
ผมจะใส่สูทนี่ไม่ใช่ตัวผม
เบ๊ทำไมมึงไม่ใส่ชุดผู้ชายวะ ไม่มีเหรอ
เออทำไมเขาใส่ชุดเนี่ยพี่ผมไม่ดูมันทำตัวดิพี่มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนมานั่งก่อน
ก็ต้องเข้าคู่กันไงสองคน
คอมเฮีย
เฮ้ย เอาดีๆมึงจะไปจับแขนเออ นั่ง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  ชอบไหมชุดเนี้ยชอบไหม
ไม่
เป็นยูนิฟอร์มที่สามไหม
ไม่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 ผมผมไม่ยุ่งผมไม่
เอาไหม อันแรกวอซาเช่ใช่ไหม
ผมไม่อยากถอดออกมาหมดเลยพี่
อย่าถอดแล้วโดนเขาตบนะ
จะตบผมว่าทำไมแม่บ้านฮะเป็นแม่บ้านจะตบผมได้เหรอหืม
นี่
นี่
สุภาพหน่อยเขาสุภาพมากเห็นไหมเนี่ยยิ้มก็สวยเลยเห็นไหมนี่เป็นแม่บ้านที่ทำงานดีแถมยังจิตใจดียิ้มสวยด้วยนะ
ไหนยิ้มให้ดูดิ
มึงอะโอ้โหไม่ไหวน่าเกลียด
เออเขาชมมึงใช่
อันนี้ยิ้มเหรอเนี่ย
ยิ้มอยู่นี่ไงพี่เอาจริงป่ะใครจะยิ้มยิ้มสู้สเตฟานได้ไม่มีตึกเนี่ย
อะไร นี่ไงเขายิ้มสวยเห็นไหม
ไหนยิ้มตรงไหน
เห็นไหมยิ้มสวยเห็นไหม
ปลอมปลอมยิ้มปลอมมาก
อย่าเลย มึงทำหน้าทำหน้าปกติไป
เนี่ย
อ้าวสรุปงี้นะแต่เอา
พี่ขำอ่ะพี่แกล้งผมอันนี้มันการกลั่นแกล้งอันนี้มันคือการกลั่นแกล้งแล้วนะ
ไม่ ไม่ขำไม่ขำ ไม่ขำไม่ขำไม่ขำบิงขำเหรอบิงก็ไม่ขำป่ะพี่บิงขำเหรอ
เปล่าเลย
ไม่มีใครขำทุกคนซีเรียสหมดนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแกล้งอย่างเนี้ย
เฮ้ยใส่ชุดยูนิฟอร์มเดี๋ยวนะไขว่ห้างลงมา
เอ้า ก็ผมนั่งอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว
เอาขาลงมา ยังไงฝากเบสช่วยดูกฎของพนักงานนะแล้วก็การเข้าทำห้อง มันก็จะมีห้องแบบที่มีแขกอยู่กับห้องที่เตรียมส่งให้แขกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ผมไปตรวจห้อง
ได้ค่ะ
มึงหุบปากนะ
ได้ค่ะ
แขกช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วเข้าไปทำต้องทำจริงจังเลยใช่ไหมมึงฟังด้วย เออ
เดี๋ยวจะช่วยอยู่ข้างๆตลอดเลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
โอเคนะ แล้วก็
บอกเลยไม่ต้องไม่ต้องยุ่งอะไรผมเยอะหรอกอยู่ของผมคุณก็อยู่ของคุณเข้าใจไหม ชื่ออะไรนะ บี เอส เหรอบูธ
นี่ คุณ
บูธ
คุณจำชื่อเขาไว้ขอโทษนะเบสมา
ค่ะ
รางวัลดีเด่นนะซึ่ง คนอย่างคุณไม่มีทางได้
คำสิง
เขาด้วยไม่มีทางได้
เอาจริงป่ะรางวัลแค่ปิ้นพี่
อะไร
มันก็แค่ปิ้นป่ะเออ
ใช่มันกระดาษปริ้น
คุณไม่ต้องดีใจอะไรเยอะก็ได้สุดท้ายมันก็ปิ้นมาหมดเลย
ที่ทำงานเก่าเขาอยู่โรงแรมเก่าเขาก็ได้มาตลอดนี่เราต้องไปซื้อตัวเขามานะเพื่อองค์กรที่ดีขึ้นน่ะอย่าดูถูกเขา
นาฬิกาน่าจะของก๊อฟใส่นาฬิกาก๊อฟ
เนี่ย อย่าดูถูกแม่บ้านแม่บ้านก็ทำงานจนนาฬิกาแพงกับชีวิตมึงนะ
แม่บ้านเขาใส่นาฬิกาแพงขนาดนี้เลยเหรอพี่
เก็บตังค์ไงคะ
อะไร อืมเก็บตังค์เขาเก็บ
เออ
คุณซิมเคยเก็บตังค์ไหมคะหรือว่าเอาให้ใครหมด
ตังค์เป็นนะ
ปกติไม่ค่อยเก็บตังค์ครับเพราะพ่อแม่ผมรวยครับผมไม่เก็บครับ
มีตังค์เหรอมาเดี๋ยว
พ่อแม่ผมขายน้ำมันที่ดูไบ
เดี๋ยวก่อนเอ้ยไม่ต้องตีกันตังค์ที่มึงใช้ทุกวันในตังค์ใคร
ตังค์ของผู้บริหารใบหยกครับ
แล้วยังกล้าพูดเหรอว่ารวย
พ่อแม่
อะไร
พ่อแม่ผม
อันนี้ใครจ่ายเงินเดือน
น้ำมัน
แล้วถ้ากูไม่จ่าย บิงเดือนหน้าต้องจ่ายเงินเดือนมาแล้ว เปลือง
เฮ้ยพี่แล้วพี่พี่ต้องบอกล่วงหน้าดิพี่บอกอย่างนี้ได้นี่ไงน่ะ
บิงรู้แล้ว เดือนหน้าเอาเดือนสเตฟานครึ่งหนึ่งให้เบส
พี่จะพี่จะเดี๋ยวนะพี่จะเอาเงินเดือนพนักงานผมให้แป๊บหนึ่งจะเอาเงินเดือนพนักงานผมให้นี่เนี่ยนะ
อะไร อีขึ้นขึ้นอี
ไม่ไม่ใช่พูดดิไอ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 เบส
ขึ้นขึ้นขึ้นอีเหรอ ไม่ไอ้คุณเบสเขาคือหัวหน้าคุณวันนี้
เขาไม่ใช่หัวหน้าผม
วันนี้เขาหัวหน้าคุณเข้าใจเปล่า
คุณเป็นหัวหน้าผมเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่ผมมาหัวหน้าคุณ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะเอาอย่างนี้กันนะวันนี้ครึ่งวันนี้เขาคือหัวหน้าคุณคุณต้องฟังด้วยและเดือนหน้าเงินเดือนครึ่งหนึ่งของมันเนี่ยบิงของมันเนี่ยหั่น บอก เอช อาร์ เลย
ได้ค่ะ
ให้เบสให้หมดเลย
ไม่อยู่อยู่คุณคุณอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย
ขอบคุณค่ะคุณเบียร์
คุณจะดูถูก
คุณไม่ต้องขอบคุณได้ไหมไม่ใช่เรื่องดีนะมึงเอาเงินเดือนคนอื่นไปเก็บอย่างเนี้ยไม่ดีเลยเนี่ย
เอาแล้วปวดหัวแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปแล้วนะรู้เปล่า
ไปค่ะ
ไปไหน
ไปทำงานสิทำห้องสิ
ไปทำห้อง ไปทำความสะอาดห้องค่ะ
ไม่พี่ผมผมผมก็ทำงานแบบตรวจห้องอะไรอย่างเนี้ยไม่ใช่มาทำความสะอาดอย่างเนี้ย
ไปไม่ฟังแล้วไปเบสไปไปเตรียมตัวไป
ได้ค่ะ
ไปเร็วเร็วเสียเวลามากเลยไปทำงานเร็วเร็ว ลุก
เชิญค่ะคุณซิม
เร็ว
คุณเป็นใคร
เป็นหัวหน้าคุณค่ะวันนี้
คุณดูนะเขาเดี๋ยวฟังนะ
โอ้คุณกล้าพูดว่าหัวหน้าเหรออะ
ฟังนะเขายังเรียกคุณว่าคุณคุณช่วยเกียรติด้วย
คุณคุณ
นี่เขามาในสุภาพมากนะเออ
คุณ คุณ
คุณเบสไหนลองเรียกสิคะคุณเบส
คุณ
เออคุณเบสคุณซิมเข้าใจไหมต่อหน้าและรับหลังอ่ะพูดให้สุภาพด้วยเข้าใจป่ะคุณเข้าใจไหม
เบส
คุณค่ะ
เบส
คุณค่ะ
คุณ
คุณเบส
เบส
คุณเบสค่ะ
คุณ
ไป แต่งตัวอะไรวะเนี่ยมันไม่ได้มาทำตาหน้าทำตาใส่กูกูไม่ได้พิศวาสมึง ไป
เดี๋ยวเบสจัดการให้นะคะ
เออ โอเคฝากด้วยนะฝากด้วยจ้ะเดี๋ยวเจอกันจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะเชิญค่ะ
ไป
เดี๋ยวจัดการให้นะคะ มึงเสร็จกูแน่ คุณซิมคะมันย้ำหมดแล้วค่ะ
อ่ะเฮ้ยต้องไปขี้โมโหมากเลยตัว
ไม่ได้นะคะทำให้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่ปกติผมเข้า
ห้ามนั่งแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วไม่งั้นเนี่ยแม่บ้านก็ต้องเข้ามาทำใหม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะจัดให้ดี่ค่ะ
ไม ทำไมคุณต้องขึ้นเบาๆหน่อยใจเย็นๆผมแค่นั่งรู้แล้วก็เดี๋ยวจัดใหม่ไง
จัดค่ะ มาทางนี้ค่ะ
พี่เอาอะไรมาให้เราเนี่ย
มาทางนี้ค่ะจัดให้เรียบร้อยค่ะยับหมดแล้ว ทำให้เรียบร้อยให้หมดเรียบตรงนั้นด้วยค่ะเชิญค่ะเดินออกไปจากห้องสิคะเดี๋ยวจะอยู่ในนี้เชิญค่ะอย่ากอดอกค่ะกับหัวหน้าห้ามกอดอกต่างที่เราจะต้อง
คิดว่ากลัว 这波电压唱不心强一王性刚刚哦，我去，
คุณซิมคะ คุณซิมคะ ฟังค่ะ
เฮ้ยคุณ
อีซิมให้ทำแบบนี้
อ้าว ไอ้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 
잃어버린 나를 다시 찾을 거야. Running.